พี่หลวงไทย ทำไมต้องใจร้ายกับฉันขนาดนี้ด้วย ประโยชน์อะไรในคำสัญญา ที่เผยว่าจะ ว่าจะรักมันต่อกันเรื่อยไป
คำสัญญาจะแน่แค่ไหน หากว่าในหัวใจ สองเราไม่จริง ต่อกัน
ประโยชน์อะไร ในคำสาบาน ที่หลงสงสารเข้ามากรานกราบให้ลงโทษทัน
ความรักเรา นั้น จะสุขสันต์ หากว่าใจ เรานั้น มั่นคงต่อกัน เรื่อยไป หลายคู่เป็นตัวอย่าง ความรักอับปาง ทั้งที่สาบานกันไว้
อยู่กัน ยังไม่ทันเท่าไร ต้องมาแยกทางรักไกล
ทำให้ชีวิตตรมตรม เมื่อพี่มีใจ มั่นคงรักเธอ เฝ้าหลงปรนปรารักเธอจนชั่วตราบวันสิ้นลม
ความรักเรานั้น จะสุขสม ไม่ต้องยกมือพนม สาบานให้เสียเว ลา
ทัศนียา จะฟังข้าก่อนได้ไหม ทัศนียา พี่ไม่ได้ตั้งใจให้มันเป็นแบบนี้ พี่มีเหตุผล ทัศนียามาคุยกับพี่ก่อนได้ไหม พี่อธิบายได้ พี่อธิบายได้ หลายคู่เป็นตัวอย่าง ความรักอับปาง ทั้งที่สาบานกันไว้
อยู่กัน ยังไม่ทันเท่าไร ต้องมาแยกทางรักไกล
ทำให้ชีวิตตรงตรง เมื่อพี่มีใจ มันคงรักเธอ เฝ้าหลงปรนปรารักเธอจนชั่ว ตราบวันสิ้นลม
ความรักเรา นั้น จะสุขสม ไม่ต้องยกมือพนม สาบาน ให้เสีย เวลา
พี่อธิบายได้นะ พี่ขอโทษนะทัศนียา
ปล่อยนะ ไม่ทำแบบนี้ทำไม
ฟังพี่ก่อนพี่ขอโทษ พี่ขอโทษทัศนียา
เป็นคนถึงขนาดนั้น
พี่ไม่ได้ตั้งใจ
เป็นคนใจร้าย ทำไมไม่ต้องทำแบบนี้ด้วย
พี่ไม่ได้อยากแต่งงานกับองค์หญิงอิราวดีเลย พี่ไม่ได้ต้องการแบบนั้น แต่ที่พี่ ที่พี่ทำแบบนั้นลงไป เพราะพี่แค่ต้องการที่จะเอาชนะองค์หญิงอิราวดี องค์หญิงดูถูกพี่ ว่าพี่เป็นไอ้คนก้นคุก พี่เลยแกล้งทูลขอองค์หญิงมาเป็นคู่แต่งงาน เพราะพี่คิดว่า คนอย่างองค์หญิงทวดี คงไม่มีทางลดเกียรติมาแต่งงานกับไอ้คนก้นคุกอย่างพี่แน่ พี่จะรู้สึกชนะ เมื่อยามที่องค์หญิง ปฏิเสธที่จะแต่งงานกับพี่ แต่ทำไม มันกลับกลายเป็นแบบนี้ พี่ไม่คิดว่า องค์หญิงวดี จะตอบตกลงแต่งงานกับพี่ พี่ทำให้เจ้าต้องเสียใจทัศนียา พี่ พี่ไม่ได้ตั้งใจ ผู้หญิงคนเดียวในใจของพี่ ก็คือเจ้าคนเดียวเท่านั้น ทัศนียา เจ้าคือผู้หญิงคนเดียวในใจพี่ สัญญาที่พี่ เคยให้ไว้กับเจ้าเจ้ายังจำได้ใช่ไหม เชื่อใจพี่หรือเปล่า ไม่ว่าวันพรุ่งนี้มันจะเกิดอะไรขึ้น เจ้าจำไว้นะ ทัศนียา ผู้หญิงเดียวในใจพี่ นั่นก็คือเจ้า
ฉันเข้าใจพี่
เข้าใจพี่ใช่ไหม
ฉันเข้าใจหมดทุกอย่างแล้ว
อย่าร้องไห้นะ คืนนี้ขอให้พี่ อยู่กับเจ้าทั้งคืนนะ ทัศนียา